เดี๋ยวเราจะไปไปตรงที่สถานที่บำเพ็ญ ทุกขกิริยานะที่พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรตรงจุดนั้น นะ พระบรมโพธิสัตว์ของเรามหาบุรุษของเรา เราจะพากันไปตรงนี้เพื่อที่ไปปีนเขากัน อ่า ตรงที่ พระพุทธเจ้าตรงนั้นเรามองเห็นไหมนะ ภูเขาลูกนั้นอ่ะ ภูเขาลูกนั้นอ่ะ จะพาเข้าไปเนี่ย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรโยม เขาเรียกว่าอะไร นะ ตรงนั้นก็เรียกว่าอะไร อ่า ตรงนั้นก็เรียกว่าดงคสิริ อ่าดงคสิริ ที่ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกะกิริยาหกปี นะ ที่ว่ามี พระรูปผอมมากนะ นั่นแหละเป็นเป็นเห็นเนื้อหนังหุ้มกระดูกนะ ต้องเราเราต้องไปปีนเขา อ่าต้องไปปีนเขากัน เราไปตรงนั้นเราต้อง ต้องมีความ เข้มแข็งรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะ ต้องอดทนทรมานมากเลยโยม นะเดี๋ยวเราจะไปกัน เรามองเห็นใช่ไหมนั่นภูเขาลูกนั้นน่ะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าดงคสิริเราต้องไปปีนกันนะ ที่ตรงนี้นะโยม คือ หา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 บัลลังก์ไม่เจอ หาที่ตรัสรู้ไม่เจอ อะไรที่เป็นเหตุทำให้พระพุทธเจ้าต้องหลงทางมาถึงหกปีโยม นะ ก็ย้อนกลับไปดูดิ สมัย กัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ของเราเกิด ชื่อว่าโชติปาละ มีเพื่อนชื่อกติกาละ เป็นเพื่อนกันกันติกาละเนี่ยเป็นพระอริยะเป็นพระอนาคามีเพื่อนเป็นเป็นพระอนาคาแต่เลี้ยงแม่ตาบอดพ่อที่ตาบอด นะ มีอาชีพเป็นนายช่างหม้อ นะในช่างนั้นคือปั้นหม้อ ปั้นหม้อแลก ถั่วบ้างถั่วข้าวแลกข้าวแลกเสื้อผ้าแลก สารพัดแลกอ่ะพูดง่ายๆ ทีนี้ทำไมต้องมีอาชีพทำไมต้องไม่เอาเงินนะอ่ะเพราะว่าท่านเป็นพระอนาคา พระอนาคาเนี่ยท่านจะไม่จับเงินมีท่านจะไม่แตะต้องท่านจะใช้ระบบ ที จุด จี รู้จัก ที จุด ที ไหม จี ทู ที ใช้ระบบแรก จี ทู ที แลกข้าวแลกอะไรท่านทำการค้าแบบ ที่ ไม่มีประเทศไทยเราทำกันนะคือท่านไม่เฝ้าพูดง่ายๆเขียนเอาไว้ใครต้องการอะไรก็เอาทำหม้อหลายขนาดหลายอย่างใครจะเอาก็หยิบไปแล้วก็ทิ้งร้านไว้ ใครต้องการอยากจะได้นะ ก็คืออยากจะเอาหม้อตรงนี้ไปทำไปแลกก็แลกไป คือใครว่าไม่มีก็หยิบไปฟรีๆนะโยม นะ แล้วท่าน ไม่ขุดดินด้วยปกติคนที่เป็น พระอนาคาเนี่ยท่านจะถือศีลนะโยม ไม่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 ทำลายตัวสัตว์ไม่ขุดดินไม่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 ตัดไม่ผ้าของเขียวด้วย ท่านก็เลยไปหาดิน ดินที่ตะลิงที่มันพังบ้างหมูขุดบ้างอะไรนะเอามาปั้นหม้อ เอ่อเอา มาทำให้มันเหนียวแล้วก็ปั้นเป็นหม้อหลายๆใบอันนี้เป็นต้นไป แล้วแล้วพ่อแม่ก็ตาบอดนะ อันนี้เห็นไหมเนี่ยกติกาละเนี่ยเป็นเป็นเป็นพระอนาคา ปกติเนี่ยถ้าถ้าไม่มีพ่อแม่ท่านก็จะบวชตอนนี้ท่านต้องดูแลพ่อแม่พ่อก็ตาบอดแม่ก็ตาบอด แล้วพระพุทธเจ้าคุ้นเคยมากโยม พระพุทธเจ้านะ มีอยู่ครั้งหนึ่งโยมท่านไปป่าเข้าไปในป่าพระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จมาบิณฑบาตโยม พ่อแม่ตาบอดนะมองไม่เห็นถามหา บอกว่ากติกาละไม่อยู่เจ้าข้า กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามสบายอาหารแฝงไว้อะไรอย่างเงี้ย อาหารที่ทำกติกาละทำให้เสร็จเรียบร้อยพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินไปที่ ตักเองเลยโยมไปตักเองตักอาหารเองใส่บาตรเองอะไรเอง มีถั่วมีงามีอาหารดีๆทั้งนั้นเลย องค์กรองค์กรไม่ใช่องค์นี้อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆจริงๆเนี่ย ที่บริเวณเนี่ยที่ราชคฤห์โยมบริเวณราชคฤห์พระพุทธเจ้าเสด็จไปเนี่ย นะเสด็จไปแล้วก็ไปแย้มพระโอษฐ์นะพระเจ้าองค์นี้แหละองค์ปัจจุบันเราเนี่ยไปแย้มพระโอษฐ์ ไปแย้มพระโอษฐ์ปุ๊บก็จะมีอะไร ฉับพันธรังสีด้วยแสงออกจากเขี้ยวแก้ว เป็นทักษิณทักษิณาวัตรเลยโยมโอ้โหบนพระเศียรท่านเลยพระอานนท์เลยกราบทูลว่าพระองค์แย้มพระโอษฐ์ เพราะเหตุอะไรพระพุทธเจ้าเลยชี้ให้อยู่ด้วยเนี่ยที่ตรงเนี้ยเนี่ย นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยประทับอยู่ตรงนี้พระอานนท์ก็โอ้โหตื่นเต้นยาวตื่นเต้นมากเลยพระอานนท์ก็เลยปูอาสนะตรงนั้นน่ะ บอกขอให้พระพุทธเจ้าองค์เนี้ยนั่งประทับเถอะ จะได้มีประวัติศาสตร์เห็นไหม อ่า พระพุทธเจ้าก็เลยนั่งประทับก็พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังเหตุการณ์ที่ตรงนี้มันอะไรจะเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องกติกาละกับโจติปาละเนี่ยกาละ เล่าเรื่องเนี้ย พอ พระพุทธเจ้าฉันเสร็จแล้วก็กลับไปโยม นะกติกาละกลับมาจากป่าโยมพอทราบว่าพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตมาทำความคุ้นเคยตนเองตักอาหารเองอะไรเองเนี่ย โอ้ยปีติเกิดโยม ปีติเกิด เจ็ดวัน อ่า ชื่นอกชื่นใจเลยเจ็ดวันนะโยมพระพุทธเจ้าคุ้นเคยกับตนเอง ทีนี้เนี่ย โยมสมมติว่ามีพระไปที่บ้านแล้วเนี่ย โยมก็ไม่อยู่ก็ตักอาหารฉันเองเป็นเสร็จเนี่ยโยมกลับมาแล้วจะรู้ว่า ปีโยมจะปิติไหม ฮะไม่โกรธนะ อ่า ถ้าปิติได้ แต่เจ็ดได้ทำได้เจ็ดวันไหม นะ เนี่ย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 กติกาละเนี่ยทำได้เจ็ดวันครั้งที่สองโยม อ่า พระพุทธเจ้าไปอีกนะ ไปไปก็ทำอย่างเดิมอีกโยม ทำอย่างเดิมอีก ตักอาหารเกลี้ยงเลยงานนี้ ครั้งที่สองนี่เกลี้ยงเลยนะ ไม่เหลือเลย นะ พอกติกาละกลับมาจากป่ามาโยมปีติเกิดสิบห้าวัน นะ ตื่นเต้นมาก นะ อันนี้อันนี้ครั้งที่สามโยม ตอนกลางคืนโยมเกิดพายุพัด พัด พัดหลังคาเนี่ย กุฏิของพระพุทธเจ้าแล้วพังหมดเลย อ่าพระพุทธเจ้าก็เลยให้ภิกษุสงฆ์เนี่ยไปที่บ้านของกติกาละ ตอนนั้นกติกาละไม่อยู่ก็เลยรื้อไปหลังคาหลังคาบ้านของกติกาละหมดเลย <laughs> เออ รื้อรื้อรื้อกุฏิ หรือเมื่อเอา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 สังกะสีมามุงพูดง่ายอ่า เอามามุงกุฏิพระพุทธเจ้ากติกาละกลับมาจากป่ามาเห็นหลังคาบ้านรื้อออกหมด <coughs> อ้าว จะเป็นยังไงโยม กติกาละเนี่ยมีปิติเกิดหนึ่งเดือน แม่เกิดสิบห้าวันพ่อก็เกิดสิบห้าวันสอง ทีนี้เนี่ยโยม ถ้าอย่างเราโยม กลับไปบ้านแล้วเราไปเห็นหลังคาเนี่ย บ้านของเขารื้อไปซ่อมบ้านไปหมดแล้วเนี่ยเอา ปีติเราจะเกิดไหมจะเกิดหรือไม่เกิด <coughs> เนี่ยตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่า คนที่เขาศรัทธาแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปโยม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะกติกาละไม่เคย ไปณที่ไหนที่มี ไม่เคยจะร้อนเลยโยม ไม่เคยจะร้อนไปที่ไหนก็ไม่ร้อนฝนตกก็ไม่เปียกจะดุนดังมีหลังคาปรารถนา อุ่นก็อุ่นปรารถนาเย็นก็เย็นนะ เนี่ยดูดูกำลังของของที่จริงพระพุทธเจ้าเนี่ยเราขอนะ นี่ชี้ให้เห็นว่า กติ กาละกับโชติปาละคือ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นโชติปาละนะกติกาละต่อมาเนี่ยกติกาละรู้ว่าพระพุทธเจ้ามาประทับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะกติกาละอยากจะให้เพื่อนเนี่ยคือโชติปาละเนี่ยไปที่สระน้ำไปชวนว่าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากัน ชวนพระพุทธเจ้าชวนโกโชติกาละก็ไม่เชื่อโชติปาละไม่เชื่อว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าพอสัมมาสัมโพธิญาณจะเกิดขึ้นมาง่ายๆก็เลยใช้ปากตัวเองเนี่ยกล่าวสมนุสวาทเข้าไป เออปากเอ้ยปาก กล่าวมนุสวาทเข้าไปสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยจะได้ง่ายได้ที่ไหนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เนี่ย เนี่ยก็พูดด้วยความโกรธด้วย ในในโกรธความโกรธคือไม่เชื่อพูดง่ายๆ เห็นไหมเนี่ยนี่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 ปากเอ้ยปากประกำนะปากประกำเนี่ยไม่เชื่อเห็นไหม ไม่เชื่อ เพื่อนชวนก็ปฏิเสธก็พูดแบบตำหนิว่า เป็นไปไม่ได้ คนที่จะบรรลุเป็นพุทธะเนี่ยมันจะธรรมดาที่ไหน ที่จะได้ง่ายๆอุบัติอุบัติเกิดขึ้นง่ายๆเป็นไปไม่ได้ในการการการมีปากแล้วก็ไปมนุสวาทไปสัมพยุตตญาณ เพื่อนก็เอ๊ะจะทำอย่างไรเนี่ยนะ ไปไปมามาเพื่อนก็ออกอุบายว่าเพื่อนฉลาดเนี่ย บางงั้นเพื่อนไปเที่ยวน้ำตกกันนะ ถ้าถ้าชวนเที่ยวไปไหม ไปโดยโดยเฉพาะน้ำตกนะโอ้ไปเลยใช่ไหมอ่าจะชวนไปวัดล่ะไม่คงไม่ไปใช่ไหมถ้าไปน้ำตกอ่ะไปโอ้โห เนี่ย เออก็เลยไปเล่นน้ำตกกันที่น้ำตกเนี่ยโยมอยู่ใกล้ๆพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ก็พออาบเสร็จเบ็ดเสร็จปุ๊บ โชติปาละก็แช่น้ำ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีมัด มัด มัดเกล้าผลแล้วก็มัดผู้ชาย ขนแขนเนี่ย เป็นลักษณะอย่างนั้น โชกติ กาละก็เลยเพื่อนเนี่ยลงไปนิดเดียวพระพุทธเจ้าอยู่ตรงเนี้ย อ่าเฝ้าไว้เถอะ ไปเฝ้าไว้เถอะก็เลยบริภาษกลับมาอีกอ่ะ ปากนี่แหละปากเลยปากเดียวบริภาคกลับมาอีก นะปาก ไม่มีสุขเลย เอ่อกติกาละก็เลยไม่รู้จะเลยไม่เกรงใจแล้วจับผมเลยจับผมดึงขึ้นมาเลยโยมลากขึ้นมาด้วยเออ เอ่อถ้าถ้าโยมอ่ะถูกเขาทำอย่างเงี้ยโกรธไหมนะ คือคือกติกาละเนี่ยเกิดในคนยากจนนะ โชติปาละเนี่ยเกิดเป็นมหาเศรษฐี ในอยู่ในตระกูลที่ดี นะโชติปาละเนี่ยตกใจเลยโยม คือคบกันมาเนี่ยเพื่อนไม่เคยทำขนาดนี้ไม่เคยใช้สองมือดึงลากขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ ตกใจว่าโอ้โหเป็นเพื่อน หยุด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  นึกเอะใจว่าเออไม่ได้โกรธเพื่อนนะไม่ได้โกรธเพื่อนแต่คิดว่าเออสิ่งที่เพื่อนชวนไปดูเนี่ยน่าจะยิ่งใหญ่แน่ๆ เนี่ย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 คือคนมีปัญญานะ ไม่ธรรมดานะโยม ก็เลยตามมา พอไปเห็นปุ๊บ ตนเองสำนึกบาปที่ทำปากที่พูดเนี่ย ไปขอขมาแล้วบวช นะ บวชเสร็จตั้งตั้งอัธยาศัยเป็นพระพุทธเจ้า ในไปยอมสารภาพเนี่ย กรรมตรงนี้โยม เห็นไหม ส่งผลปัจจุบันเนี่ย กรรมน่ะเพราะอายุยี่สิบเก้าปีโยมออกบวชเฉยเลยอะ จังหวะไหมจริงๆแล้วต้องตรัสรู้สามห้า หกปีเนี่ยบาปเล่นงานเลยนะลองทิศหลงทิศหลงทางเลยเข้าใจยังเนี่ยเนี่ยต้องทรมานตนเองอ่ะปากเอ้ยปาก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 นี่แหละ นะปากเดี๋ยวไว้ปากคนละปากนี่แหละ ต้องระวังไว้นะ พูดพล่อยๆเนี่ย นะ พูดโดยโดยมั่นใจตนเองเกินไปนะ ไม่ศึกษาข้อมูลให้มันชัด อ่าใช่ไหม ก็มันหลุดออกไปขึ้นมาแล้วโอ้โหไปกระทบ ทุนนั่นเนี่ยไปกระไปทบกระทบคนไปกระทบ เราดูหมิ่นดูหมิ่นมดสักตัวหนึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรบาปก็ไม่เยอะหรอกแต่นี่ไปดูหมิ่นระดับ คนที่บำเพ็ญบารมีมาเนี่ย ฮะ เริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจไหมเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมเนี่ยแหละ เรายังหลงอยู่หลงอยู่ปฏิบัติผิดอยู่หกเดือนโอ้หกปี กว่าจะหาเจอสถานที่ ตรัสรู้นะโยมพระพุทธเจ้าเนี่ยลองคิดดูเนี่ยถ้าเราเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยก็ท้อถอยแล้วใช่ไหม เนี่ย ก็เลย นี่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 คือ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 ชีวกรรมนะโยม ตอนเป็นโชติปาละ พระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็ ต้องบำเพ็ญเพียร ทุกกาลกิริยาหกปี ตอนที่บำเพ็ญเพียรเนี่ยโอ้โหพระองค์ก็เล่าให้ฟังว่า กัดฟันขนาดไหน แล้วก็ยืนยันว่า ไม่ว่าจะอดีตหรือว่าที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ในอนาคตเนี่ยไม่มีใครเพียรตนเองได้ ถ้าเพียรเกินตัวเองได้ก็เพียรเกินแค่หนึ่งนาทีนะโยมถ้าเพียรเกินแค่หนึ่งนาทีใจขาดตายเลยอ่ะ เพียรขนาดนั้นอ่ะเอา ก็รู้ทันทีเลยว่ามันไม่ใช่ทาง อันนี้ ชะลอว่าฉันไม่ใช่ปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติที่จะให้บรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ย มันไม่ใช่ทางและต่อมาเนี่ยโยม ท่านก็เลยเอะใจว่าตอนไหนท่านจะเอะใจตอน ว่าตอน ว่าปฏิปทาขนาดเราทำยิ่งยวดขนาดเนี้ยก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรม คุณวิเศษที่ยิ่งกว่าแล้วก็มนุษย์ได้เลยนะ เลยชะลอแนวทางนี้ไม่ใช่แน่นอนนะ แล้วท่านก็เลยกลับเราย้อนระลึกตนเองว่า ตอนสมัยเป็นเด็กโยม ตอนที่พระราชบิดาทำพิธีบรมนาง ขวัญ อ่าตอนนั้นเนี่ยท่านไปหลบไปใต้ต้นว่าท่านไปหลบอยู่ใต้ต้นว่าต้นไทรนี่แหละท่านเลยเลยนั่ง ในขณะที่ท่านนั่งนั่งนั่งเพลินๆท่านรวมจิตเป็นหนึ่งดูลมหายใจโยม แล้วจิตรวมเป็นหนึ่งยังปฐมปฐมฌานตั้งขึ้นนะ นะแล้วเกิดภาวะความสงบแล้วเกิดเยือกเย็นและเกิดความสงบแล้วก็จิตถอนออกจากกามคุณ แล้วในขณะที่เกิด อัศจรรย์ที่ว่า ตะวันน่ะจะพลอยบ่ายแล้วเนี่ยแต่แสงเนี่ย แดดเนี่ยก็ไม่เอ่อไม่ไม่เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายออกไปเลยที่พระเจ้าสุโธทนะไปเห็นแล้วก็ ไม่เห็นว่าอัศจรรย์แล้วก็ยกมือไหว้ ไหว้บุตรครั้งที่สอง นะ นั่นแหละ เนี่ยเราลองคิดดูถ้าระลึกได้ตรงนั้นท่านก็เลย ชะลอว่าทางนี้แหละนะจะเป็นหนทางที่การที่จะเป็นดำเนินแก่ ผลจากในอนาคตท่านก็เลยว่าการที่จะ ยังปฐมฌานที่ตั้งขึ้นจะเพียรพยายามทำจิตขนาดนั้นนะถ้าร่างกายอย่างเนี้ย ไม่เหมาะเลย ท่านก็เลยถามใจตนเองว่า เรากลัวไหม ต่อความสุขที่ไม่ต้องมีกาม หมายความว่าถ้าเราจะเลือก ทุกปฐมฌานสุขที่ปราณีตสุขที่มีศีลสุขที่มีสมาธิสุขในปัญญาเนี่ย แปลว่าความสุขเนี้ยจะประณีตกว่าดีกว่าประเสริฐกว่ากาม ความสุข ก็คือกามคุณกามสุขก็คือมันอยาก แล้วนั้นก็เลยถามตนเองว่าตกลงไหม ถ้าเราจะได้ความสุขที่ประณีตกว่าดีกว่าที่ยิ่งกว่ากาม ไม่เกี่ยวข้องกับกาม ท่านยังเสียดายกามไหมต้องถามตัวเองอย่างนี้นะเสียดายกามไหมพวกเราก็ต้องถามตัวเราเองว่า เออถ้าเราจะมีความสุขที่ยิ่งละเอียดกว่าประณีตกว่าเนี่ยประเสริฐกว่า ดียิ่งกว่ากาม แต่จิตจะถอยออกจากกามนะจะไม่หมกมุ่นในกามนะ เรายังเสียดายกามสุขกามคุณเลยอ่ะ เสียดาย สุขจากการที่เราจะต้องไปเที่ยวไปกรรมตุเรียแต่งมีความสุขหรือว่าเพื่อนเพลิดเพลินดูหนังฟังเพลงสถานที่มีความสุขอย่างเป็นความสุขอย่างเงี้ยเราจะเพียรได้ไหมอ่ะครับจริง ถ้าเสียดายไหมอ่ะจริงถ้าเสียดายก็ติดอยู่อย่างเงี้ยสุขระดับกามเนี่ยใช่ไหม ก็ถ้าไม่เสียดายเราก็จะทิ้งสุขอย่างเงี้ย เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆมันจะทิ้งด้วยปัญญานะ มันเห็นว่ามันหยาบเองแล้วก็มันก็ละมันเองตามลำดับองค์การได้ความสุขทุกชั้นนั้นๆๆเลยเช่นว่า สุขในกามมันก็ให้รสอร่อยระดับเนี้ย ถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะได้สุขปราณีตขึ้นเป็นตามลำดับ จนถอดกิเลสออกทีละตัวทีละตัวทีละตัวไปตามลำดับแล้วก็ไปสุขที่อิสระเสรีภาพ โดยไม่ต้องอาศัยกามอีกต่อไปกลัวไหมถ้าถามตนเองแบบเนี้ย ถามว่ากลัวไหม ความกลัวความสุขที่ประณีตกว่าไหม ที่ดีกว่าที่เรามีความสุขที่เราต้องอาศัยทุกวันเนี้ย เรากลัวไหมล่ะ แต่ถ้าเราจะได้ความสุขที่ดีกว่าประเสริฐกว่าประณีตกว่าเนี่ย สุขขุมคัมภีรภาพมากกว่า แล้วก็เป็นอิสระเสรีภาพมากกว่าที่เราสุขที่ต้องพึ่งพาทุกวันเนี้ยทุกวันนี้เราต้องพึ่งพากันนะ อยากจะได้ความสุขจากการ จากการเที่ยวแล้วเราก็จะต้องไปหาสถานที่มาบำรุงบำเรอกัน อยากจะได้ความสุขเนื้อหนังเนี่ย ความสุขจากการ การ ได้ทรัพย์ได้ทั้งหลายเหล่านี้เราก็ต้องอยู่ไป อินเดียแล้วก็หาสิ่งเหล่านี้มาบำรุงบำเรอกันถึงจะได้ มันต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกนะ แต่สุขเนี่ยที่เป็นอ่า เป็นกุศลสุขนะหรือว่าเป็นสุขที่ปาณีตกว่านะโดยเฉพาะนิพพานสุขเป็นสุขที่ที่ปาณีตกว่าความสุขเนี่ยก็ไม่ต้องพึ่งพาใครด้วย ท่านท่านถามเองนะท่านตอบเองอืมท่านบอกว่าเราไม่กลัวเลย เอาแล้วเนี่ยเราจะเลือก สุขที่ปราณีตกว่าและประเสริฐกว่าดีที่สุดท่านก็เลย ฝึกตนเองให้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 เห็น ท่านก็เลยเริ่ม แล้วต่อมาก็จะได้รับข้าวปทุปายาตเบ็ดเสร็จมา ท่านก็เลยละทุกความเพียร บรรลุเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ท่านได้ความสุขเป็นปราณีตจริงๆไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นทางเส้นแบบของมนุษย์เลยนะโยมเออไม่ต้องถามใจตัวเราเองด้วยนะ เออ ว่า เราเนี่ยจะพัฒนาความสุข พุทธศาสนาเนี่ยโยมเป็นศาสนาแห่งความสุขนะ คือแปลว่าปัญญาเห็นทุกข์แต่ใจมีความสุข แล้วมีความสุขทุกขั้นตอนเลยนะยกตัวอย่างเช่นว่า สุขระดับต้นๆคือกามสุขเนี่ยอันนี้เราได้ใช่ไหมกามสุขสุขจากจากเห็นจากได้ยินได้ลิ้มรสสัมผัส รูปที่สวยๆเสียงที่เพราะเพราะกลิ่นที่หอมหอมรสที่อร่อยก็สัมผัสไปมันติดกามสุขพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธนะในกาม ถ้าสูงกว่านั้นก็เรียกว่า ปฐมฌานสุข เนี่ยเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ สูงกว่าปฐมฌานสุขเนี่ย ทุติยฌานสุขนะเนี่ยคือสุขประณีตขึ้นไปอีกเนี่ยสูงกว่านั้นหน่อยคือตติยฌานสุข เห็นไหมอันนี้สูงระดับที่สามแล้ว ถ้าสี่ก็คือจตุตฌานสุขเห็นไหม คือระดับที่ห้าก็คืออากาสานัตตายายตนะสุขนะ อ่าระดับที่หกก็คือวิญญาณตายตนะสุขเห็นไหม ระดับที่เจ็ดก็คืออากินจัญญายตนะสุข นะ แล้วระดับที่แปดก็คือเนวสัญญานาสัญญายายตนะสุข เห็นไหม เราลองคิดดูดิระดับ สูงกว่านั้นอีกเขาเรียกว่า วิปัสสนาสุขเห็นไหมโอ้โหปัญญาแล้วนั่นเนี่ยโยม เนี่ยตามลำดับไปตามลำดับ วิปัสสนาสุขไล่ไปตามลำดับจนถึงมรรคสุข ผลสุข นิพพานสุข อันนั้นในขั้นตอนเส้นทางของพระศาสนาเนี่ย เห็นความจริงแต่ใจเป็นสุข เห็นไหม พวกเราเข้าใจว่าเห็นทุกข์แล้วเนี่ย เครียด นะดังนั้นจึงเห็นทุกข์ จิตเป็นสุข ด้วยเห็นด้วยปัญญา ไปได้พัฒนาด้วยความสุขแต่ละขั้นแต่ละขั้น แต่ทุกวันนี้เราได้แค่ไหน ได้กามสุข เริ่มได้ศีลสุขแล้วยังสุขในกาละศีล เริ่มได้แล้วใช่ไหม ได้สุขจากมีศรัทธาในพระรัตนตรัยเริ่มได้หรือยัง ได้แล้วใช่ไหม เนี่ยสุขในกรณีแบบเนี้ยความสุขจะพัฒนาตัวไปตามอย่างเนี้ยเป็นต้นไป อันนี้พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจะสอนในเรื่องของความสุข อ่าความสุขในที่นั้นก็คือกลุ่ม สูงสุดก็คือนิพพานสุข สุขในการที่เข้าถึงพระนิพพานในการที่กิเลสกรรมอันนี้เป็นต้นนะโยม เนี่ยพูดมาเพื่อให้เราได้เข้าใจกันโยม เนี่ยแนวทาง เพื่อจะได้เกิด หนึ่งกำลังใจว่า เราได้มาสถานที่ นะสถานที่ดงคสิริตรงที่พระพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญเพียร ทุกขละกิริยา ที่ท่านได้อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเราได้มาตรงนี้แล้วเราไม่ต้องห่วงเลยว่าบุญมหาศาล ที่เราได้สร้างไว้ ขอให้เรา มีสติปัญญา กับการแสวงบุญในครั้งนี้ขออนุโมทนา กับทุกคนทุกท่าน